สวัสดีครับ ผมนพเทอร์มินอลอีซูซุสมุทรปราการ ซื้อรถออนไลน์ยังไงให้ปลอดภัย 100% ลูกค้าสามารถดูจากคลิปนี้ได้เลย อันดับแรกเลยนะฮะในเรื่องของที่ตั้งของโชว์รูมที่ผมทำงานอยู่นี้ชื่อบริษัทเทอร์มินอลอีซูซุสมุทรปราการ ตั้งอยู่ที่ถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่ 23 ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะครับ แล้วก็ในเรื่องของโชว์รูมเทอร์มินอลอีซูซุนะฮะก็จะเป็นตัวแทนจำหน่ายที่ได้รับมอบหมายจากบริษัทตีเพชรอีซูซุเป็นตัวแทนจำหน่ายรถบรรทุก แล้วก็รถปิกอัพจากอีซูซุมอเตอร์จากอีซูซุใหญ่ 100% เลย ในส่วนของโชว์รูมเทอร์มินอลอีซูซุ ก็ปลอดภัย 100% แน่นอน แล้วก็ข้อที่ 2 นะครับ หลังจากเจรจาการซื้อขายกันเรียบร้อยแล้วนะฮะถ้าลูกค้าตกลงที่จะซื้อขายรถบรรทุกออนไลน์ หรือว่ารถรุ่นอื่นๆของ Isuzu นะครับ อย่างแรกเลยในเรื่องของการมัดจำหรือว่าการจองรถนะครับ ถ้าเป็นลูกค้าบุคคลหรือว่าลูกค้าที่เป็นนิติบุคคลที่ต้องการมัดจำโดยเงินสดนะฮะโอนเงินมัดจำหรือว่าเงินจองเข้าบริษัทนะครับ ห้ามเป็นบัญชีบุคคลนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลย ชื่อบัญชีการโอนเงินต้องเป็นชื่อเดียวกับบริษัท อันนี้ก็คือปลอดภัยเงินจองเข้าบริษัท 100% ขั้นตอนต่อมาเกี่ยวกับการทำสินเชื่อ ในการทำสินเชื่อรถใหม่ป้ายแดงจะไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นเลยนะคะถ้าสมมุติเจ้าหน้าที่หรือว่าบุคคลที่ติดต่อไปเซ็นสัญญากับท่านเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปหาท่านถึงที่นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับสำหรับในส่วนของตรงนี้บริการฟรีถึงที่เลย แล้วก็ที่สำคัญเลย หากการทำสินเชื่อของท่านไม่มีการอนุมัติไฟแนนซ์นะครับค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็ไม่สามารถไปเก็บลูกค้า เราก็บริการฟรี เงินที่ลูกค้าโอนมัดจำโอนจองเข้าบริษัท บริษัทยินดีคืนเงินตัวเงินมัดจำตรงนี้ให้ลูกค้า 100% เลย ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าการทำสินเชื่อตรงนี้นะครับ ลูกค้าทำสินเชื่อไม่ผ่าน ไม่ถือว่าเป็นความผิดของลูกค้า บริษัทยินดีคืนเงินให้กับทางลูกค้า แล้วก็ขั้นตอนต่อมาขั้นตอนสำคัญเลย เกี่ยวกับการชำระเงินดาวน์นะครับ การชำระเงินดาวน์ถ้าลูกค้าอยู่บริเวณใกล้เคียง อยู่ใกล้ๆโชว์รูมหรือว่าลูกค้าสะดวกมาชำระเงินดาวน์ที่โชว์รูมก็ลูกค้ามาชำระเงินดาวน์ด้วยตัวเองที่โชว์รูมดีกว่า จะได้มาดูรถมาดูหน้าตาโชว์รูมนะครับ เรามีที่ตั้งเป็นหลักเป็นแหล่งแน่นอน 100% เพราะว่ารถบรรทุก 1 คันนะครับ อย่างเช่น NLR 130 ตรงเนี้ย ต่อตัวถังก็ราคาล้านกว่าบาทขึ้นทั้งนั้นเลยสำหรับโปรโมชั่น NLR 130 เนี่ยเงินดาวน์เริ่มต้นที่ 59,000 ก็จริง ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ ดาวน์เยอะนะครับ 200,000 300,000 ขึ้นทั้งนั้นเลย ก็ยังไงเรื่องเงินตรงนี้เป็นจำนวนมาก ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาจ่ายเงินดาวน์ที่โชว์รูม โอนเงินดาวน์ทุกบาททุกสตางค์โอนเข้าบริษัทได้เลย ที่สำคัญอย่างตอกย้ำเน้นย้ำไว้เสมอ ชื่อบัญชีที่โอนเงินต้องตรงกับชื่อของบริษัทนะครับ ถึงจะปลอดภัย 100% แล้วก็ในเรื่องของขั้นตอนสุดท้าย อาจจะมีเงินดาวน์ที่โอนนอกเหนือจากเข้าบริษัทอย่างเช่น ลูกค้าที่เป็นนิติบุคคล หรือว่าลูกค้าบุคคลที่ต้องการให้ทางเราทำสติกเกอร์ เป็นชื่อเป็นเบอร์โทรเป็น โลโก้ของบริษัทของท่านเอาตรงเนี้ยนอกเหนือจากการทำไฟแนนซ์นอกเหนือจากเงินดาวน์ตรงเนี้ยก็อาจจะ โอนเงินบางส่วนนะครับให้ทางบริษัทที่เขาทำสติกเกอร์ หรือว่าให้เจ้าหน้าที่ที่เขารับทำเกี่ยวกับพวกนี้ ให้ทางลูกค้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับการซื้อขายรถออนไลน์นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ เปิดกว้างแล้วครับ ลูกค้าไม่จำเป็นต้องขึ้นมาดูรถบนโชว์รูมแล้ว เปิดใน YouTube เปิดในเพจก็สามารถซื้อรถได้เลย โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม